เจ้าหน้าที่อบต.เรียกรับสินบนจากผู้รับเหมาค่ะ
อีกแล้วเหรอฮะ
คืออยากจะขุดดินอยากจะถมดินนะคะก็ไปเรียกรับผลประโยชน์จากเขาเอามา2ล้านกว่าบาทแล้วเดี๋ยวจะออกใบอนุญาตให้ล่าสุดเจ้าหน้าที่บุกไปจับถึงห้องทำงานจับได้พร้อมของกลางแบบคาหนังคาเขาค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบก.ปปป.ค่ะนำหมายศาลไปจับนายชนินนายกอบต.บางปลาพร้อมกับคนสนิทหน้าห้องฐานเป็นเจ้าพนักงานแต่ไปเรียกรับหรือจะรับทรัพย์สินโดยไม่ชอบปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบบุกไปถึงห้องทำงานที่อบต.ค่ะโดยยึดเงินสด2,200,000 บาทในห้องทำงานมีปืนด้วยนะปืนออโตเมติก9 มม.อีกกระบอกหนึ่งแล้วก็ยังมีเอกสารที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่า1ชั่วโมงค่ะในการตรวจค้นหาหลักฐานต่างๆที่น่าจะเกี่ยวข้องหลังจากนั้นนำตัวไปตรวจที่บ้านพักต่อเพื่อจะหาพยานหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติม ตัวนายกอบต.ให้ข้อมูลสั้นๆค่ะว่าผมเนี่ยบริสุทธิ์ผมไม่รู้เรื่องยังไงก็ตามเดี๋ยวจะยื่นประกันตัวแล้วเดี๋ยวขอสู้คดีตามกฎหมายค่ะ
อยากชี้แจงอะไรไหมครับ อยากบอก
ไม่มี
ยังไม่อยากชี้แจงอะไรใช่ไหม มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองไหมครับ
ผมไม่มี
ยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองครับ
ครับยืนยันครับ
ไม่ได้มีอะไรอยากจะชี้แจงแต่ว่าเบื้องต้นก็คือยืนยันในความบริสุทธิ์นะคะสำหรับที่มาที่ไปของเรื่องนี้จู่ๆเจ้าหน้าที่บุกไปจับได้ยังไงคือผู้รับเหมาเนี่ยเขามาร้องเรียนไงบอกว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่ระดับผู้บริหารอบต.บางปลาไปเรียกรับเงินสินบนแลกกับการออกใบอนุญาตขุดดินถมดินตอนแรกเนี่ยเรียกเป็นเงิน2,600,000 บาท
ครับ
แต่ผู้รับเหมาขอต่อบอก2ล้านถ้วนได้ไหมซึ่งจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมเวลาเราไปขอใบอนุญาตที่อบต.จะขุดดินถมดินเนี่ยค่าใบอนุญาตเนี่ย
อ้าว
500แต่ไปเรียกเขา2.6 ล้านนะฮะ
แล้วเลยมีช่วงลดราคาเหรอฮะคุณนุ่น
ลดแลกแจกแถมลดยังไงไม่รู้จาก500นี่พุ่งปี๊ดไป2ล้านเนี่ยนะคะ
โอ้โห
แล้วก็ยังมีการเรียกค่าใบอนุญาตการเปลี่ยนแปลงการใช้อาคารอีก 360,000
จริงๆจ่ายตามกฎหมายคือ500แต่ว่าเรียกตอนแรก2.6 ล้านก็ยังดีมั้งฮะลดตั้ง600,000นะฮะเหลือ2 ล้านแต่จริงๆแล้วมันผิดกฎหมายคุณผู้ชม
คือมันไม่ควรจะต้องมาต่อราคากันตั้งแต่แรกเลยนะคะผู้เสียหายก็เลยนำหลักฐานเป็นคลิปเสียงคลิปวิดีโอการเรียกรับเงินไปยื่นกับตำรวจซึ่งผู้ต้องหายังปฏิเสธทั้งสองคนค่ะ
แน่นอนนะฮะคุณผู้ชมก็เป็นสิทธิ์ของนายกอบต.นะฮะหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องที่จะสู้คดีได้แล้วก็พิสูจน์ความบริสุทธิ์นะครับคุณผู้ชมครับ